ข้อนี้ก็บวกนะ แต่มันจะบวกแค่ห้า เพราะฉะนั้นข้อที่สองเราบวกสิบ เราตอบไปเลยครับข้อสอง
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในการต่อดู YouTube นะครับ ผม beartoon Lengame วันนี้ก็อยู่ในเกม medieval dynasty นะครับผมก็วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องพูดคุยกับชาวบ้านนะครับว่าจะทำยังไงให้เราได้แต้มบวกมากกว่าจะเป็นแต้มลบนะครับผมเป็นการสานสัมพันธ์กับชาวบ้านนะโอเค เรามาเริ่มจากตาลุงคนนี้ก่อนเลย เดี๋ยวผมขออธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะ ก็คือว่ามันจะมีคนในหมู่บ้านทั้งหมดสามประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งขอเรียกแบบภาษาง่ายๆเลย ก็คือเป็นชาวบ้านที่จะทำไร่ทำสวนทำนาอะไรแบบเนี้ย อยู่กับฟ้าอยู่กับฝนอ่ะ เออ เหมือนตาลุงคนนี้ คนนี้ก็จะเหมือนกับ คนนี้รู้สึกจะเป็นข้าราชการหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ถ้าถ้าเป็นเหมือนกับคนเนี้ยให้เน้นตอบข้อแรกก็คือว่าให้จำ keyword เลย nice weather nice weather นี่ก็คือสภาพอากาศที่ดี ซึ่งเป็นเกี่ยวกับฟ้าเกี่ยวกับฝน ไม่ต้องไปแคร์หรอกถ้าวันนั้นฝนตกอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็ให้กดข้อนี้ไปเนี่ยเห็นไหมบวกสิบ แล้วก็เราจะสามารถคุยได้ต่อแล้วก็อันต่อมาให้เลือก ถ้าเกิดมันมีหัวข้อพวกนี้นะ ให้เลือก how have you been later ก็คือเป็นยังไงบ้างช่วงเนี้ย โอเค เห็นปะบวกสิบต่อมาก็จะเป็นเหมือนกับ อันนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อย อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการที่เราอยากจะไปขอข้อมูลว่าเราจะไปล่าสัตว์ ซึ่งเขาจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเรากดไปเราจะได้แค่บวกสองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ เฮ้ย คุณได้ยินเรื่องเกี่ยวกับข่าวซุบซิบช่วงนี้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย กดเข้าไปก็จะยังบวกห้านะครับ คือข้อที่ดีก็จะเป็นพวก nice weather นะ มันก็จะวนกลับมา นี่เห็นปะ เราก็สามารถกดไปได้เรื่อยๆนะ วนไปวนมา โอเค กดไปต่อ นะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจำกัดได้วันละกี่ครั้งนะ ผมไม่ไม่สามารถตอบได้ เพราะบางคนมันก็ให้เราคุยเนี่ย เหมือนคนเนี่ยอยู่ดีๆก็ให้คุย ห้าถึงหก ครั้ง แต่ทั้งทั้งที่บางวันมันให้คุยแค่สองถึงสาม เออ ทั้งทั้งที่เราตอบได้สิบตลอดนะ เออ นี่ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เราก็จะกดไปพยายามกดสามข้อเนี่ยเราจะได้บวกเยอะสุดนะ ถ้าเป็นพวกคนที่เป็นชาวบ้านปกติ โอเค จบไปนะ คนประเภทแรก โอเค ต่อมาคนประเภทที่สองก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกนักล่าสัตว์ใช่ป่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งคนนี้จะหายากหน่อยนะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถดูได้จากอาชีพ โอเค อ่ะ แล้วก็ผมลืมแนะนำไปก็คือว่าคนแบบประเภทแรกอ่ะ ให้ดูแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าดูดูแบบแบบภายนอกง่ายๆเลยก็คือเป็นดูจากอาชีพที่เขาทำก็คือเหมือนกับอาวินอาวินเขาจะทำนาใช่ป่ะ คนทำนาเนี่ยให้ตีไปเลยนะครับ ว่าจะเป็นประเภทแรก จะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีมันก็ไม่ใช่ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ใช่นะ หรือว่าเนี่ยคนเลี้ยงสัตว์ก็ได้ เป็นประเภทแรกเหมือนกัน ส่วนคนนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราลองคุยดูว่าเป็นประเภทสองหรือเปล่านะ ถ้าเป็นประเภทสองเนี่ย ข้อที่สองเนี่ยไอฉันต้องการจะไปล่าสัตว์ในเร็วๆนี้มีวิธีมีข้อแนะนำอะไรบ้างไหมถ้าเกิดกดข้อนี้แล้วได้บวกห้าเนี่ยแสดงว่าเขาเป็นคนประเภทที่สองนะครับนี่ คนนี้ใช่คนนี้ใช่ซึ่งมันจะค่อนข้างจะหาคนประเภทนี้ค่อนข้างยากหน่อยจนกว่าเราจะต้องคุยนะซึ่งวิธีจำเนี่ยเราผมจะแนะนำว่าให้เราจดไว้จะดีที่สุดนะครับข้อที่สองเนี่ยมันเหมือนกับวันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยทำงานหนักโดยไม่มีวันหยุดเลยซึ่งข้อนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับคนที่ทำงานประเภทที่สามไว้เดี๋ยวผมจะไปแนะนำอีกทีนะครับคนอันนี้น่าจะตอบอันที่สองไอ้อันแรกหรือเปล่าโอเคอันแรกยังตอบได้นะบวกห้าซึ่งคนประเภทเนี้ยหมายถึงคนที่เป็นนักล่าสัตว์เนี่ยก็คือส่วนมากจะไม่ค่อยได้บวกสิบนะผมยังไม่เคยจะหาเจอเลยแต่ว่าห้ามตอบเกี่ยวกับ gossip เลย gossip นี่คือคนพวกนี้มักจะอยู่ในป่าซึ่งจะไม่ค่อยพูดจาสุงสิงกับใครเลยจะไม่ค่อยรู้เรื่อง gossip ใครนะครับควรจะตอบ nice weather ไปก่อนอย่างน้อยก็ยังบวกห้านะครับโอเคเราก็จะทำได้ประมาณแค่นี้ส่วนอันเนี้ยข้อที่สองเนี่ยมันเกี่ยวกับว่าเหมือนกับเราอ่ะได้ถามว่าเอ้ยได้เจอขุนนางแถวนี้บ้างไหมเหมือนกับเราอ่ะจะชวนไปขโมยเขาอ่ะเหมือนกับจะไปปล้นเขาอ่ะเออซึ่งซึ่งข้อนี้จะไม่ work นะสำหรับคนที่เป็นสองประเภทแรกก็คือชาวนาหนึ่งแล้วก็เกี่ยวกับ hunting อ่ะนักล่าสัตว์เนี่ยให้ตอบข้อแรกเหมือนเดิมนะวนไปนะครับเพื่อที่เราจะได้แต้มเยอะขึ้น ซึ่งคนนี้แต่งงานแล้วเราก็จีบไปได้ด้วย <laughs> ต่อมาคนประเภทที่สามนะครับจะค่อนข้างดูง่ายกว่าคนประเภทที่สองนะ แต่ว่าคนประเภทแรกเนี่ยจะดูง่ายสุดแล้วก็จะเจอง่ายสุดแล้ว คนประเภทที่สามเนี่ย ให้ดูคนนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือคนที่อยู่ในร้านบาร์เนี่ย tavern นี้เขาเรียกเป็นอะไรกันแน่นะภาษาไทยร้านเหล้า ร้านอาหารหรือโรงเตี๊ยมอะไรประมาณนั้นนะ คือคนประเภทที่สามเนี่ยมันจะเป็นประเภทที่ว่าอ่าจะเป็นเจ้าของทำงานที่อยู่ในเขาเรียกอะไรมีหลังคาจะไม่ค่อยได้เห็นเดือนเห็นตะวันจะต้องนั่งทำงานงกงกอยู่ในบ้านของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับก็เหมือนกับคนนี้เป็นเจ้าของร้านร้านนี้หรือว่าจะเป็นคนที่ทำงานในโรงเย็บปักถักร้อยอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเราไปที่หมู่บ้านอื่นเราจะเจอแต่หมู่บ้านนี้ยังไม่มีนะครับหมู่บ้านแรกนะโอเคก็วิธีตอบเลยนะส่วนใหญ่นะที่มันจะขึ้นมาอันแรกเลยก็คือว่าจะพูดคุยกับเรื่องขุนนางแล้วก็เราก็จะชวนไปปล้นเขา ซึ่งแม่งไม่รู้ทำไมเขาถึงให้นะก็จดไป นะมันจะบวกห้าครับซึ่งตลกมากเลยแต่ข้อที่ห้ามตอบเลยก็คือ nice weather นะครับถ้าเกิดเราไปตอบ nice weather เนี่ยคือสภาพอากาศดีจังเลย มันเหมือนกับไปมาว่าไปประชดเขาอะว่าเฮ้ยอ่าลูกค้าไม่มาเพราะว่าอากาศดีอะไรแบบนั้นนะครับส่วน hunting นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันบวกไหมนะเราต้องลองกดดูนะครับ โอเคป่ะลบห้าแต่ถ้า hunting นี่เออแต่ถ้า nice weather นี่ผมจำไม่ได้ว่าลบห้าหรือลบสิบแต่รู้สึกว่ามันจะมีปันแค่ลบห้านะก็เลยจะเป็นปัญหานะครับก็คือเราจะตอบคือเหมือนกับว่าเหมือนถ้าเกิดเราเจอข้อที่มันตันแบบเนี้ยสองข้อพูดง่ายๆว่ากดไปยังไงก็ลบอ่ะให้เรากดออกมาเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะลองไปหาคนที่เหมือนกับคนนี้ดูนะ อ๋อถ้าเกิดเป็นแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนเหมือนกับคนตะเกียเหมือนกับคนที่ประเภทที่สามอ่ะให้เราตอบข้อนี้เลยนะ How the job I hope you doing alright ก็คือประมาณว่าเหมือนกับเราถามเขาว่าเฮ้ยงานเป็นยังไงบ้างฉันหวังว่างานของคุณจะโอเคอยู่นะเหมือนกับเราถามสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับงานของเขาซึ่งเขาจะชอบมากเลยถ้าเกิดเรากดไปแล้วก็เกิดถูกเนี่ยเขาจะบวกสิบสองนะครับซึ่งผมยังหาให้ดูไม่ได้ พามโอเคเราจะลองคุยกับคนนี้ใหม่นะ ซึ่งผมลองหาทั้งหมู่บ้านของเซฟผมรอบเนี้ยไม่เจอเลยนะหมู่บ้านแรกเนี่ยคนที่เป็นประเภทแบบเดียวกับคนเนี้ยแล้วก็จะบอกว่าคือว่าเหมือนกับแต่ละคนแต่ละเซฟเนี่ยประเภทของแต่ละคนในหมู่บ้านอ่ะบางทีมันจะซ้ำบางทีก็จะไม่ซ้ำนะครับแต่ส่วนใหญ่มันจะซ้ำนะเหมือนกับลุงคนแรกอ่ะบางทีมันก็เปลี่ยนอาชีพไปเป็นแบบนักล่าสัตว์ถ้างั้นบางทีผมไปตอบแบบ nice weather มันบวกห้าเฉยเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือว่ามันเป็นเพราะว่าวันนั้นมันเปลี่ยนหรือว่าเพราะอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะบางทีผมก็งงๆว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นผมจะบอกว่ามันบางทีมันก็เปลี่ยนกันได้มันอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะนะครับแต่พยายามลองคุยก่อนแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าลองคุยแล้วก็ลองตอบอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ถ้าเกิดมันบวกอย่างที่ผมบอกโอเคแสดงว่ามันเป็นคนประเภทนั้นแล้วพยายามจดแล้วก็จำเอาไว้นะครับโอเคเราจะมาลองคุยกับคนนี้ใหม่นะโอเคเราก็จะชวนไปขโมยอีกเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดมีมีข้อเนี้ย what a day เนี่ยให้ตอบไปเลยนะครับมันจะบวกสิบเลยนะเยอะกว่าไอไอไปขโมยของขุนนางอีกแล้วก็นี่ที่ผมบอกเลยก็คือ how the job เนี่ยถ้าเกิดเป็นคนประเภทที่สามเนี่ยกดไปเลยครับนี่บวกสิบสองบวกอย่างเยอะบอกเลยนะครับผม มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากแต่ห้ามตอบข้อแรกนะตอบข้อแรกปุ๊บเจ๊งกระบงเลย เดี๋ยวผมจะตอบให้ดูแล้วกันนะครับ อ้าวบวก ก็คือสองข้อตะกี้ตอบได้นะครับผมก็ใจผิดเองโอเคผมสรุปก็คือพวก nice weather สภาพอากาศดีอ่ะคืออารมณ์เหมือนกับว่าทำให้ลูกค้าเขาไม่สามารถเข้าไปในร้านอ่ะเขาจะไม่โอเคนั่นเองนะครับโอเคจบไป แหมหน้าแตกเลย <laughs> สรุปคือได้นะ แต่คนประเภทที่สามคือ nice weather ห้ามตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ต่อมาผมจะหาคนที่ จีบได้ป่ะ คนนี้ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะจีบได้หรือเปล่า ผมขอตอบให้ให้ให้มันผ่านก่อน <laughs> ให้มันเริ่มจีบได้ก่อนดีกว่า โอเคน่าจะจีบได้แล้ว ก็คือคนนี้จีบได้นะครับ ซึ่งยี่สิบเจ็ดผมไม่รู้ว่าจีบได้ไหมกลัวว่าอายุมากเกินไปว่ะ โอ้ยังได้นะเหลือเชื่อเว้ยแรกๆคือแต่ละคนผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับประเภทหนึ่งประเภทสองประเภทสามไหมนะผมไม่ชัวร์เหมือนกันเรื่องนี้ก็อันแรกเนี่ยเขาเหมือนกับเราจะบอกว่าเออมีใครเคยบอกคุณไหมว่าคุณอ่ะมีดวงตาที่สวยมากเลยข้อแรกนี่ไม่ต้องไปดูนะครับมันเป็นการขอแต่งงานเนี่ย คำว่า chance เนี่ยคือโอกาสที่จะขอแต่งงานได้ไหม ซึ่งเราเท่ากับศูนย์เพราะว่าเรายังไม่เคยมีนะครับ ให้เราดูเนี่ยค่า affection เนี่ยคือค่าความสัมพันธ์ที่เราจีบเขานะครับ ค่า approval เนี่ยก็คือเป็นการเหมือนกับค่าความสนิทสนมนะครับ ก็มาอันที่สามก็คือว่าคุณรู้เปล่าผมอ่ะแข็งแรงมากเลยนะ มันเลยทำให้ผมอ่ะมีเสน่ห์กับผู้หญิงมากเลย ซึ่งเหมือนกับเป็นการอวยตัวเอง ซึ่งผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเลย ยกเว้นว่าเราอ่ะมีค่า affection ไปในระดับหนึ่งแล้ว เขาถึงจะโอเคกับเรานะครับ ที่เราจะตอบข้อสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อสอง โอเค ซึ่งมันจะบวกได้แค่ห้า ผมไม่เคยบวกมากกว่าห้าเลยนะ ซึ่งตอบยังไงผมก็ไม่เคยตอบได้ห้าเลย เออ โอเค เรามาคุยจีบกันต่อ มาข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือ คุณเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ ฉันหวังว่าคุณจะโอเคนะ ถ้ามีอะไรที่จะต้องการให้ผมช่วยบอกผมได้ ฉันยินดีที่จะช่วยคุณ โดยเฉพาะกับคุณ ซึ่งข้อนี้น่าจะเป็นข้อที่เป็นตัวเลือกที่ดีนะ ในความคิดผม แล้วก็ข้อที่สามนี่ก็คือว่าคุณรู้ใช่ไหมว่าฉันอ่ะชอบคุณมากเลย ซึ่งข้อนี้คือช่วงแรกๆอ่ะมันไม่มีประโยชน์ เขาจะยังไม่ค่อยเชื่อคำพูดของเรานะครับ โอเค เราตอบข้อสองก่อน นี่ อู้ บวกสิบ เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเจอเนี่ย เออว่ะ เอ้ยมาหาว่ะ มาว่ะ โอเค แสดงว่า เอ้ย นี่ข้อสองเหมือนเดิมครับ มาข้อสามก็คือว่าเราน่าจะไปกินอาหารเที่ยงกันแถวริมน้ำนะ ฉันได้ยินว่ามันเป็นเวลาที่ดีของปีเลยอ่ะช่วงเนี้ย ซึ่งข้อนี้ก็บวกนะ แต่มันจะบวกแค่ห้า เพราะฉะนั้นข้อที่สองเราบวกสิบ เราตอบไปเลยครับ ข้อสอง แฮะ แจม นี่บวกยี่สิบห้าแล้ว เป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอเค เรายังได้ต่ออีก ก็ข้อแรกก็คือเกี่ยวกับดวงตาสวยงามนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนี่ก็คือว่าเขาบอกว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าตลอดทางที่ฉันเดินมา มันมีดอกไม้ที่สวยงาม มันทำให้มันทำให้เรานึกถึงคุณ ก็คือเหมือนพยายามจะจีบประมาณว่าเจอทางดอกไม้ที่สวยงาม แล้วทำให้เรานึกถึงผู้หญิงคนนี้ ซึ่งตอบได้หมดเลยนะทั้งสองข้ออันเนี้ย ซึ่งโอเคเราเอาชัวร์เรา คือถ้าเอาชัวร์เราก็ต้องตอบข้อแรกเพราะเราเคยตอบถูกมาแล้วใช่ไหมครับ แต่ผมจะลองตอบข้อสามให้ดูว่ามันจะบวกห้าหรือมันจะไม่บวกเลยนะครับ อ่าโอเคบวกห้า โอเค มันก็จะได้คุย ซึ่งผมไม่รู้ว่าต่อวันมันได้คุย สี่ถึงห้า ครั้งหรือสามครั้งมันแล้วแต่นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตรรกะของเกมนี้ ซึ่งถ้าผมรู้หรือว่าผมได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ ก็โอเคจบไปนะครับ กับการคุยปฏิสัมพันธ์รวมถึงจีบสาวให้ได้บวกนะ มันจะได้ผลได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากที่ผมได้นำเสนอวิธีพูดคุยกับชาวบ้านไปแล้วนะครับ รวมถึงวิธีจีบสาวเบื้องต้นไปนะ ก็เดี๋ยวผมขอจะไปคุย quest กับแซมบอซึ่งเขาอยู่มุมขวาบนนี้นะครับ แล้วก็ระหว่างทางถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะล่ากระต่ายไปด้วยนะ ซึ่งผมยังเหลืออีกตั้งห้าตัว ผมหากระต่ายไม่เป็นจริงๆว่ะ คือเดี๋ยวค่อยลองดูแล้วกันว่า ยังไงนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมบอกไปลองทำ quest ก่อน รอบนี้ผมจะเจอไหมกระต่ายเนี่ย ให้ตายเถอะ ผมจะพยายามไปตามที่ต่างๆ ที่ เอ้ยเจอว่ะ มาว่ะ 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 เออนี่แหละครับผม ทำ quest ก่อน พยายามเดิน quest ก่อนนะครับ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจว่าผมจะต้องเดินกลับมาส่งตาลุงนั้นด้วยหรือเปล่านะ เพราะว่า quest อ่ะ เหมือนกับว่าทุก quest เลยที่ผมเข้าใจก็คือว่ามันจะต้องทำทำเสร็จแล้วก็ต้องไปส่งกับเจ้าของ quest ด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราทำ แล้วไปตกกลางคืนเนี่ย ช่วงที่เขานอนเนี่ย บางทีผมไม่แน่ใจว่าบางคนเขาอาจจะไม่ยอมคุยกับเราเลย หรือว่าถ้าเกิดเราส่ง quest เนี่ย เราเขาจะยอมคุยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ผมยังไม่ชัวร์นะ เพราะบางทีผมต้องผมได้ไปส่ง quest ตอนกลางคืนอ่ะเขาก็คุยนะ แต่บางคนก็ไม่คุย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตรรกะอะไรหรือว่าเขา หรือว่าตอนที่ผมทำแล้วเขาไม่คุยคือตอนแรกที่เขายังไม่ได้แก้มา พอมาตอนหลังเนี่ยเขาได้แก้แล้วคือให้เราได้ส่ง quest ได้ เพราะว่ามันเป็นปัญหามากเลยนะครับ ยิ่งเวลาตอนผลัดเปลี่ยนฤดูกาลอ่ะทำให้เราเสียเปรียบไปเลยอ่ะ คือว่าเรากลายเป็นว่าเฮ้ยอุตส่าห์ทำเสร็จมาแล้วตอนกลางคืนแล้วเราส่งไม่ได้เนี่ย เอ้าเป็นปัญหาเลยครับ ชื่อเสียงก็ติดลบอะไรก็ว่าไปอีกเนาะ แย่แบบนั้นอ่ะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินไปตามทางนะ จะไม่พยายามเดินลุยป่าเพราะว่า ผมจำได้ว่าช่วงทางก่อนจะไปเนี่ย มันจะมีพวกหมาป่าด้วย ผมจะต้องระวังตัวสักหน่อยนะครับ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ถ้ามันหอนเมื่อไหร่ก็ใช่เมื่อนั้นแหละครับ ไม่เจอนะครับ รอบนี้โอเค โอเค คนนี้แหละ คนนี้แหละวิ่งเขาเพิ่งเดินออกมา ขอคุยหนะครับแซมบอเราก็กดกดคุยไป แล้วเราก็จะได้ นี่เห็นป่ะ เขาให้กลับไปคุยอีกเนี่ย เนี่ยผมเซ็งเงี้ย อี ไหนๆก็ฆ่ามานะ ต้องจัดการแล้วครับ เงียบ เป็นบ้านที่เราไม่ต้องกด เอฟ ห้า ก็ได้นะ มันเอาได้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยครับผม ไม่มีใครเลย เพราะว่าเขาอยู่ เขาก็คนตะกี้เป็นเจ้าของบ้านนะ โอเค เราจะไปขอผมเดินทางกลับไปคุยกับตาลุงนั้นก่อน มีไม่มีแบบ คือเกมนี้มันไม่มีม้าให้ขี่ไม่ว่านะ ไม่มี fast travel ด้วยเนี่ยสิ ขอ fast travel หน่อยไม่ได้เหรอเกมเนี้ย เออ บางทีก็สมจริงเกิน แต่ความสมจริงก็ควรจะมีม้าเปล่าวะ เออ มีแท็กซี่ป่ะ <laughs> นี่เราทำกิจการแท็กซี่ได้ป่ะ <laughs> น่าจะรวยแล้วผมว่า แล้วเราก็มาเจอกันลงแล้วลง เขาอยู่คนเดียว โอ้ เราได้เสื้อเหรอ ใช่ใช่น่าจะใช่ เราต้องไปคุยอีกกันเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บ ไหนวะเสื้อ <laughs> ไปไหน แย่ ที่ผมได้ของมาขายด้วยนี่หว่าเมื่อกี้แต่ไปลุงอย่าเพิ่งไปฮัลโหล ลุงนั่นแหละใช่ ขอขายของหน่อย อืม ถามจริงผมต้องไปคุยตรงนี้เลยเหรอ โอ้ my god โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปคุยดีกว่าน่าจะใช่แหละจาโกเบิร์ตน่าจะอยู่อีกหมู่บ้านเลยนะครับไว้เดี๋ยวผมค่อยไปรอบหน้าแล้วกันหรือไม่ก็ไปเองหรือยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันโอเคถ้าอย่างนั้นก่อนเวลาจะหมดหรือพูดง่ายๆก่อนที่ยันจะค่ำมืดดึกไปกว่านี้นะครับก็ผมขอไปตามล่าหากระต่ายดีกว่าเดี๋ยวส่วน quest ค่อยไปทำในวันที่สามแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้เขาว่ามีกระต่ายตามแผนที่ เราจะลองไปตามดูนะว่าแผนที่ที่เขาให้มานี่มัน จริงแท้แค่ไหนนะ บอกตรงว่าไม่ศรัทธาเลย เคยดูแล้วแม่งหาไม่เจอสักตัวไอ้บ้าเอ้ย หลักๆเลยตอนนี้คือหากระต่ายนะครับ ส่วน quest หลักของผมมันต้องรอ summer คือกลับไม่มีประโยชน์แล้วครับตอนนี้ กระต่ายจ้าอยู่ที่ไหน บอกข้าพระเจ้าที เขาว่าอยู่แถวนี้ ขอสักสองตัวได้ไหม มีกวาง เจริญพ่อหนุ่ม ไหนวะ <laughs> ไม่เจออะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ เหมาะแก่การสร้างบ้านเหมือนกันนะ อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วใน part ที่แล้วแต่ว่ามันจะค่อนข้างเล็กสักหน่อย ถ้าคนชอบแบบบ้านกว้างหมู่บ้านกว้างๆใหญ่ๆหรือว่าถ้าต้องการสร้างแบบว่าหมู่บ้าน สองริมฝั่งโขงก็จัดไปเลยนะครับไม่ว่ากันแล้วแต่คนชอบ แต่ตอนนี้กระต่ายอยู่ไหนวะ ไอแผนที่เจ๊งกระบงเอ้ย ไม่เคยเจอสักตัวเลยมาตรงเนี้ย เราลองข้ามมาฝั่งนี้ดูนะเผื่อว่ามันเป็นบั๊กเพราะบางที่อ่ะ ผมเห็นมันบอกว่าอยู่ฝั่งเนี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆพอข้ามฝั่งแม่งเจอทั้งนั้น งงแมป ซึ่งผมไม่รู้ว่ากระต่ายนี่มันเป็นเพราะอะไรมันถึงแบบหายากหาเย็น มาก มากเลย เออ ทำยังไงให้มัน respawn บ่อยๆวะพวกสัตว์เนี่ยหากระต่ายไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยผมต่อให้ผมรี resave ให้ตายมันก็ไม่เกิดครับกระต่ายเกี่ยวเลยกับการ resave ครับรอบนี้เพราะผมยังไม่ได้ล่าเลยนะเอ้ยเจอ ว่า วะ โดนไหมวะ โดนด้วยว่ะ โอ้โหใช้ยานพิเศษว่ะ เหลืออีกสามตัวใช่ป่ะ เออมีได้มาสี่แล้ว มีตรงนี้หนึ่งตัว นี่เดี๋ยวผมลองเซฟนะ เดี๋ยวผมลองหาก่อนแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่าแถบแถบริมน้ำมันจะมีทั้งหมาป่าทั้ง กระต่ายซึ่งผมไม่เคยเจอเลยเวรกรรม แต่ว่าแต่กระต่ายในหมาป่ายังไม่เคยเจอเลยเออ คือแมปมันทำใหม่หรือยังไงหรือว่ามันเป็นบั๊ก อะไร ไม่เข้าใจ เนี่ยไม่เจอเลยครับ เดินมาเหงาๆอ่ะเนี่ยตรงหัวมุมที่ผมอยู่เลยมันควรจะเจอหมาป่าเว้ย เป็นอันว่าไม่มีแม่งมีตัวเดียวทั้งกระทั้งป่าเอ้ยมี เอ้ยจบโอ้โหแทงไปไหนของผมวะ ไปไหนแล้ววะ โอ้ผมน่าวิ่งต่อ เจอแล้ว เออ เอาว่า มาว่ะไข่สองตัวอีกสองตัว เฮ้เดี๋ยวผมขอวิ่งออกไปห่างๆก่อน ผมจะเซฟแล้วก็รีใหม่ โอเคน่าจะตรงนี้น่าจะพอ อ่ะ มาลองรีกัน ลอง test ดูว่าถ้าเกิดผมกด เอฟ เก้า รีดูว่าเอ้ยมันจะทำให้สัตว์มัน respawn ใหม่ให้ผมไหมนะซึ่งถ้าเกิดทำได้มันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคนมวลมนุษยชาติ <laughs> มันจะทำให้ผมล่าและทำ quest อะไรต่างๆนานาที่มันจะต้องปั๊มสัตว์มันจะทำให้ได้ง่ายขึ้นขอให้มันทำได้ โอเค หวังว่า อย่างน้อยตัวที่อยู่ในป่านู้นมันก็น่าจะเกิดนะ ถ้าเกิดผมรีไกลขนาดนี้ถึงตัวใกล้ๆนี้จะไม่เจอก็เหอะ หา หาให้เจอ เจอเฮ้ยเจอจริงว่ะ เอาว่ะ มาว่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ามันเริ่มวันใหม่ด้วยหรือเปล่านะ เฮ้ย มันจะได้จริงหรือเปล่าวะ ลองหาดิเผื่อว่ามันอยู่บนนี้ตัวหนึ่ง อยู่ไหน นี่นี่นี่เฮ้ยเจอจริงว่ะ เฮ้ยได้เหรอ เฮ้ย จะหนีดิมองไม่เห็นอยู่เนี่ย เอ้า เอ้าว้าวเลย What ที่ไหนอะ ไม้มันฉลับหายไปเลยตะกี้ โอ้โหมันครอบ ไอ้กูมองไม่เห็น ที่ไหนอะท่านผู้ชม มันมันข้ามน้ำเป็นไหมวะ เฮ้ยเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันข้ามน้ำไม่เป็นแต่มองไม่เห็นอ่ะมันมืดอ่ะตรงเนี้ย โอ้ย What the fuck โอ้ย ไหนวะ ไปทางไหนอ่ะ โอ้ เฮ้ยไปไหนอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเอ็งไปที่โล่งๆไม่ได้หรอวะ มองไม่เห็นเนี่ยเหลือหอกกี่อันเนี่ยสองอันสามอัน ท้องฟ้ามึงสว่างเร็วๆดี มองไม่เห็นเนี่ย ฮัลโหลเจอแล้วเจอแล้ว เนี่ยพอพอมาใกล้เท้าเราอ่ะมันจะหายไปเว้ยเฮ้ยแม่งข้ามข้ามมาได้ด้วยวะ เฮ้ยไหนวะ โอ้ยมองไม่เห็นนะมันเข้าพุ่มมา ไปกูผิด ผมไม่มีไอ้นี้ด้วยอ่ะเซนส์ล่าสัตว์อ่ะมันต้องรออัพก่อนอ่ะ เอา เออ โหให้ตายเถอะโรบิน โอ้โคตรนานเสร็จแล้ว ต้องไปคุยอีกเห็นป่ะมันต้องไปคุยอ่ะเนี่ยโอ้ my god แล้วตะกี้หอกผมเด้งมาตรงนี้อ่ะไอ้บ้าเอ้ย เฮ้อ สำเร็จครับท่านผู้ชมมันยังเช้ามืดอยู่เรายังนอนได้อยู่นะโอเคครับก็เดี๋ยวผมลาคลิปไปก่อนเลยแล้วกันนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผมเหงาจังเตียงคู่ได้นอนคนเดียว ไปแล้ว